สรุปกิจกรรมสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนกันยา มีกิจกรรมอะไรบ้าง ไม่งั้นเราอาจจะพลาดของดี และใช้ของเกินเหตุก่อน กิจกรรมจะเข้ารวมถึงโค้ดที่เราต้องใส่ สวัสดีครับ ผม MRSilver ในเกม Etheria Restart สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ในส่วนของโค้ดของรางวัลก็จะเป็นโค้ดร้อยวัน Ethereal หนึ่งศูนย์ศูนย์ เราสามารถเอาโค้ดตรงนี้นะครับไปใส่ในเกมได้เลย โดยในส่วนของวิธีการใส่โค้ดนะครับเราก็เข้าสู่แถบเมนูเลือกการตั้งค่าและเลือกอื่นๆ จากนั้นเลือกหัวข้อรหัสแลกรับนะครับก็เอาโค้ดมาใส่ หน้าตาของโค้ดจะเป็นแบบนี้ ในส่วนของของรางวัลที่เราจะได้รับ เราจะได้รับต้นแบบ Animus ห้า อันด้วยกัน หลอดพลังงาน หนึ่ง หลอด Ethereal Coin อีก สองแสน ของดีรีบไปใส่นะครับ ไม่งั้นอดพลาด ถัดมามาดูในส่วนของหัวข้อกิจกรรม ก็จะมีกิจกรรมคูณ สอง กลับมาอีกครั้ง ในช่วงระยะเวลากิจกรรมเราจะสามารถได้รับของรางวัลเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า จาก สาม ด่านหลักการท้าทาย ก็จะมี Take Host การตรวจสอบด่านหน้า จี พี ที่เอาไว้ฟาร์ม อัปเกรดศักยภาพตามธาตุที่เราต้องการ การตรวจสอบเนี่ยจะคุ้มหน่อยนะครับเผื่อเราอยากจะได้ที่อัปเกรดเลเวลของตัวละคร ยังได้ลุ้นต้นแบบ Animus แล้วก็ Hydra Crystal นะครับลุ้นเพชรจากตรงนี้ได้ด้วย แต่ Take Host เนี่ยเอาจริงๆในส่วนของพลังงานถ้าไม่เหลือจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ฟาร์มนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นอาจจะค่อนข้าง late game ไปแล้ว เพื่อจะตามหาโมดูลที่เป็นของ rare ใน rare เพราะว่าเขาจะสุ่มออฟใช่ไหมก็ไปเลือกฟาร์มเอาดีๆแล้วกันว่าเราจะฟาร์มอันไหนนะครับสามด่านนี้จัดไปได้เลย ยิ่งถ้าเรากดต่อเนื่องนะก็จะได้รับรางวัลเป็น สี่ เท่านะครับแต่แน่นอนก็จะใช้พลังงานเยอะมากขึ้นด้วย ก็ประมาณว่าจะประหยัดเวลาในการฟาร์มของเราไปได้เยอะ ถ้าใครมีหลอดพลังงานที่ดองไว้อยู่แล้ว ส่วนระยะเวลากิจกรรมนะครับก็ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยานะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง หรือก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเอง มีเวลา สาม วันนะครับให้เราไปทำการฟาร์มเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ถ้าใครว่างไม่ควรพลาดนะ ก็รีบดองพลังงาน หรือจะซื้อไว้ตั้งแต่วันที่เห็นคลิปนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ต่อมาจะเป็นหัวข้อกิจกรรมสำคัญเลย นั่นก็คือกิจกรรม Wish Winder Gift กิจกรรมนี้ดียังไง เมื่อเราทำการเชิญ Animus นะครับในตู้อัญเชิญถาวรเราจะได้รับคะแนนพรอธิษฐานก็เหมือนรอบที่แล้วที่เราสามารถเลือกตัวละครและยังได้รับพวกของรางวัลด้วยเขาบอกว่าเมื่อเราสะสมถึงระดับที่เขากำหนดนะครับก็จะได้รับของรางวัลตามขั้นอย่างเช่นที่อัปเกรด skill ของตัวละครที่อัปเกรดดาวและก็ของรางวัลอื่นๆต้องบอกเลยว่าผมเพิ่งหลังหักไปนะครับเพิ่งเปิด <laughs> อูยังช้ำก็อย่างว่าเปิดเอาภูมิไงไม่รู้ว่าเราจะได้พอเปิดอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าของรางวัลดีๆเนี่ยจะอยู่ตอนตอนไหนรู้ไหมครับตอนหนึ่งร้อยโลสองร้อยโลอย่างเงี้ยแต่สูงสุดของรางวัลก็น่าจะไม่เกินสามร้อยโลนะครับถ้าใครมีต้นแบบอนิมัสดองอยู่แล้วก็สบายไปนะครับเตรียมไว้สามร้อยดิสนะหรือไฮดาคริสตัลแต่ถ้าเราไม่เอาตัวละครได้ไหมได้นะครับเอาแค่เฉพาะที่อัปเกรดเลเวลของ skill ก็ได้เหมือนกันส่วนใหญ่แล้วน่าจะใช้ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เราเปิดเอาแค่ตรงนั้นแล้วก็หยุดตรงนั้นพอเราก็ไม่ต้องไปเปิดต่อลากยาวก็ได้นะครับของผมก็น่าจะไม่รู้ว่าได้เปิดหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าจะเก็บทันไหมเพราะระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่สิบแปดกันยานะจนไปถึงวันที่ยี่สิบห้าถือว่ามีเวลาค่อนข้างหลายวันหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณนะครับถ้าเรามีของพร้อมแล้วเราก็ไปทำการเปิดได้อือของจริงดีกิจกรรมนี้แต่ถ้าไม่มีก็ปล่อยผ่านได้ไม่ต้องซีนะครับบางคนนี้ถึงขั้นถอดใจเลิกเล่นกันเลยทีเดียวอย่าเพิ่งขนาดนั้นอย่าเพิ่งขนาดนั้นใจเย็นๆกันก่อนและต่อมานะครับกิจกรรม Dreamscape กลับมาอีกแล้วนั่นก็คือแดนฝันกับวันของเราเอ๊ะไม่ใช่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยดำดิ่งเข้าสู่การท้าทายภาพลวงตาเหล่านี้และเผชิญกับ Dream Weaver ตัวจริงในที่สุดระหว่างทางอย่าลืมสะสม Dream Dust และ Dream Data เพื่อนำไปแลกของรางวัลสุดคุ้มได้นะครับในการอัปเดตเนื้อหาใหม่ราคาของ Dream Key จะปรับเป็น Hydra Crystal สองร้อย จากเดิม สามร้อย และร้านค้าใหม่สุดร้าน Dream Dust เปิดให้แลกของรางวัลที่เราต้องการได้โดยตรงแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์พิเศษต่างๆใน Dream Maze ได้มีการปรับปรุงและอัปเดตใหม่อีกทั้งเนี่ยเรายังสามารถแชร์คะแนนใน Dream Maze ได้แล้วด้วยนะครับสำหรับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่สิบแปดไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ากันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าหนึ่งสัปดาห์เหมือนกัน <laughs> ช่วงสัปดาห์แห่งกิจกรรมใหม่นั่นเองก็หลังสิ้นสุดกิจกรรมที่เรามีอยู่อย่างเช่นทอยลูกเต๋าเนี่ยครับอย่างเช่นท้าทาย multi wave อะไรพวกนี้หมดปุ๊บเดี๋ยวพอวันที่สิบแปดปุ๊บเข้ามาเราก็ไปเปิดซุ่มเพื่อลุ้นหาตัวละครดีๆหรืออัปเกรดศักยภาพหรือจะเป็นในส่วนของการท้าทาย Dreamscape ได้เลยและก็แน่นอนนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรม login ที่เราจะได้รับของรางวัลเยอะเราสามารถเลือกตัวละครแสงมืดจากอันนี้ได้นะครับเพียงแค่ login เท่านั้นนะรู้สึกวันที่สองเราก็จะได้กล่องเลือกตัวละครแล้วฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันหลังจากที่หมดกิจกรรมปุ๊บก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับตีว่าเขาวาง roadmap มาดีแล้วก็เตรียมตัวเตรียมดิสหลังจากที่เรา อาจจะเปิดตู้ถาวรหมดเหลือไว้เปิดตู้หน้าบ้างนะครับก็จะมีตัวละครใหม่มาอีกถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์ในการอัปเดตกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะการใช้พลังงานคูณสองเผื่อใครอยากจะอัปเกรดตัวละครเยอะๆจัดไปได้นะครับฉะนั้นบอกเลยไม่ควรพลาดสำหรับ part นี้ก็มาแนะนำกิจกรรมประมาณนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับของจริง